ซุปตาเกาหลี
ทักทายสิลูก
เขาทักไปเมื่อเช้าแล้วค่ะ
เออ
감사합니다
เดบิวต์แล้วอ่ะ
감사합니 다
อา 사랑해
ซุปตาไม่พูดเกาหลีเลยสดเลยเหรอลูก
อ๋อพูดไทยดีกว่าครับ
โอ้โหยังพูดไทยไม่ค่อยชัดเลยอืมอืม
เออ พูดได้ครับ
ไปสามสองหนึ่ง
น้ำปิงงงแล้วน้ำปิงงงแล้ว
เก่งน้ำปิงวันนี้มาทำอะไรกับ จี คิว ครับ
ครับผมก็วันนี้มาเอ่อรับรางวัลครับจาก
อืม
จี คิว ครับใช่รางวัล Rising Star ครับใช่
ดาวรุ่งเลย
ครับผมใช่
ในเรื่องแง่ของผลงานกระแสเรา
ครับผมใช่ก็ขอบคุณทาง จี คิว มากๆครับที่ที่เอ็นดูเก่งฮะแล้วก็แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าให้การชื่นชมในในตัวเราในผลงานของเรา แล้วก็อ่าดีใจที่อ่าได้รับรางวัลวันนี้ครับเพราะว่าปีก่อนเนี่ยก็มาร่วมแสดงความยินดี
อืม อืม อืม
กับพี่เจฟใช่ปีนี้ก็เก่งก็มารับรางวัลเองก็ดีใจมาก
อืมน้ำปิงล่ะครับ
วันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่เก่งครับ เพราะว่าทาง จี คิว ก็เอิ่มขอมาเองเลยว่าอยากให้เรามาอยู่ใน
อืม
moment สำคัญของของพี่ของเราในวันนี้ครับ ก็ก็เลยเคลียร์คิวเคลียร์ตารางทุกอย่างเลยเพื่อให้มาวันนี้ได้ แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในคนที่จะร่วม celebrate ไปกับเขาอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็เชื่อว่าผลงานของเขาที่เกิดขึ้นในปีนี้ที่มีร่วมกับเราแล้วก็ผลงานเดี่ยวของเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นองค์ประกอบภาพรวมที่เขาตั้งใจมาตลอดทั้งปี
อ่า
แล้วก็เหมาะสมกับรางวัล Rising Star มากๆครับ
มีคำพูดอะไรที่จะบอกเขาไหมคะ ภูมิใจในตัวเขา
จริงๆบอกมาตลอดอยู่แล้วครับว่าว่าภูมิใจ
ไม่แต่บอกวันนี้ได้นะ
พี่ไม่ได้นี่นะ
บอก
เออพี่ๆเขาไม่ได้ไม่ได้ยินด้วยนะ
ก็
เออ
ภูมิใจในตัวพี่เก่งครับเสมอมาแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้มันเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของเก่งน้ำปิงที่มาด้วยกัน วันนี้เราก็เลยอยากมาแสดงความยินดีด้วยกัน แล้วก็เลยอยากบอกว่าที่ทำทุกวันนี้นี่คือแบบว่าเก่งมากแล้วนะครับ ไม่ต้องเก่งไปกว่านี้ก็ภูมิใจมากแล้ว
อืม เก่งสมชื่อไหมคะน้ำปิง
แล้ว ใช่เก่งเกินชื่ออีกครับ
เก่งเกินชื่อ
เพราะว่านี่เรายังไม่เห็นเขาในร่างอเล็กคิมเลย
เออ
ไม่ไงเมื่อกี้
ถ้าได้เห็นเนี่ยจะเก่งเกินอธิบายไปอีก
อันนี้
อย่างเมื่อกี้น้ำปิงบอกว่าเขาเก่งเขาเก่งยังไงบ้างในสายตาเราพี่คนนี้
อันนี้เริ่มจะไม่
เขาเก่งยังไงบ้างล่ะครับ ก็มีเขาเก่งหลายอย่างครับ เขาก็มีอ้อนเก่งบ้าง แสดงเก่งบ้า
เออ
ง หมายถึง acting นะครับ
acting ใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีหลายอย่างที่เขาเก่งครับ ร้องเพลงก็เก่ง รู้สึกว่าพี่เราเป็นคนที่แบบว่า ครบเครื่องมากๆ แบบทุกคนที่เจอเขาก็จะบอกว่าเก่งสมชื่ออะไรเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่แบบ
เออ
ดูแลเราเก่ง
มันจริงนะอะไรเงี้ย ดูแลเก่งไหมครับ
ฮะดูแลเก่งเก่งน้ำปิงครับ
ไม่น้ำปิงต้องดูน้ำปิงต้องดูแลเก่ง
ดูแลเก่ง
เออ น้ำปิงต้องดูแลเก่ง
เออหนู หนูดูแลเก่งไหมลูก
เก่งดูแลเก่งเก่งดูแลได้
เออ
เอออยากให้เขาเก่งด้านอื่นไหมคะมีด้านอะไรที่อยากให้เขาเก่งเป็นพิเศษไหม
แต่ เพิ่มเติมเพิ่มเติม
อืม
ด้านที่เก่งกว่านี้เหรอครับ
อยากเขา up skill ด้านอะไรเพื่อเราไหมคะ
อยากให้เขา up skill ในเรื่องของความแพรวๆครับ
อ่า
โอ้ยเอาทุกวันนี้ไม่แพรวพราวอยู่เหรอลูก
ยังนะครับ ยังไม่แตะมาตรฐานของเราเพราะว่ามาตรฐานเราค่อนข้างสูง
เออ
เออ
อ่ะเราโชว์หน่อยสิลูกเก่งเราโชว์สิว่าเราเรา
อ่า
ฮะ
ความแพรวๆของเราความแพรวๆของเรา
เออ
จริงๆถ้าพูดออกมาเนี่ย มันอาจจะ อาจจะทำไม่ได้เป็นเน้นการกระทำมากกว่า
อ่
อ๋
อาทิ
า
ออาทิเช่น
อะไรนะครับ
อาทิ
อาทิเช่น บางที เราก็ต้อง take care เขามากขึ้นอะไรแบบนี้เออ
อ๋อ ก็รอดู
คือไม่สะดวกทำในที่สาธารณะว่างั้น
อะไรนะครับ
ไม่สะดวกทำในที่สาธารณะ
จริงๆก็จริงๆก็สะดวกบ้างเป็นบางโอกาสฮะใช่ครับผมแต่ส่วนมากเป็นโอกาสปิดครับ
อ่า แล้วเราจะสามารถ
ไม่โอกาสเปิด
ใช่ ใช
เราจะสามารถ up skill ให้น้องได้ไหมเพราะน้องบอกเราอยากให้เราแพรวๆ
่ ครับ
เออเนี่ยความแพรวๆของเรา
ขึ้นเก่ง
ได้เดี๋ยวเก่งไปฝึกฝนละกันครับผม
เออ
ส่วนตัวพี่เก่ง
เพราะอย่างเมื่อเพราะอย่างเมื่อเช้าอ่ะพี่เก่งเขาพูดว่าเขาจะทำกิริยาเนี้ยแก่คนที่รักเออน้ำปิงได้เห็นไหมว่ากิริยาไหนที่รู้สึกว่าทำแล้วคนอื่นเขาไม่เห็นแต่เขาทำให้คนที่เขารักเห็น
ครับ
อุ้ย
พูดได้ไหมครับ
ลองพูดมาเดี๋ยวพี่ตัดสินให้
ลองพูดลองพูดเดี๋ยวพี่ช่วยพิจารณา
ลองพูดมาก่อนลองพูดมาก่อน
เออ
น้ำปิงว่าที่เห็นล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เหมือนบางทีเขา เขาจะ มีการกางอาณาเขต มีการแบบว่าวางสายสิญจน์ของเขาผ่านการกระทำ
อืม
ยังไงยัง
อืม
อ๋อยังไงอะ
ไง
ยังไงอ่ะ
อ่ะอาจจะประมาณนั้น
ยังไงอ่ะพี่เก่ง
แสดงความเป็นเจ้าของเหรอ
แค่มีคนเดินผ่านน้ำปิงก็ไข่เดินผ่าน
เออ
แล้วในในตอนนั้นใน moment นั้นเราไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่ามันว่าเขาทำเพื่ออะไรหรือเราคิดว่าเอ้ยหรือว่านั่งตรงตรงขอบเก้าอี้แล้วมันเจ็บหรือเปล่าหรืออะไรอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็มานั่งแล้วเราก็เลยแบบงงไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งมาเห็นคลิปแล้วแบบทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยในจังหวะที่พี่เก่งเปลี่ยนที่มานั่งกับเราเนี่ย มันเป็นจังหวะที่เหมือนเขาหันไปเห็นคนเดินมาพอดีแล้วเหมือนแบบอยู่ดีๆเขาก็แบบ ถอยหลังมานั่งกับเราอะไรเงี้ย
เออ
เรารู้สึกว่ามันเหมือนซีนหนังมากซึ่งปกติเขาเขาไม่เป็นอย่างนี้
อ๋อ อันนี้คือ เป็นในส่วนของความหึง
อ่ะ
ครับ
หวง
เราต้องชี้แจงเลยลูกว่ายังไง
ไม่ คือ ตอนนั้นเนี่ย
อืม
เราเมื่อยพอดี
อ๋อตั้งนานคือไม่เมื่อยก่อนอันนี้ไม่ได้เมื่อยเลย
ครับจังหวะนั้นอ่ะเราเมื่อยพอดีฮะก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะแบบเราก็มองหาแบบมองหาที่นั่งไม่มีอะไรแบบนี้ก็ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นก็นั่งนั่งตักน้องก็ได้
อืม
อ่าพี่
แต่
พี่ไม่ได้ติดพี่ไม่พี่ไม่ได้ติดตรงนั้นพี่ติดตรงที่ว่าเขาบอกว่าเราชอบสร้างอาณาเขตแสดงความเป็นเจ้าของเพราะ
ครับ
อืม
อะไร
เพราะผมดู จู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 สึไคเซน
อะไรนะ
อะไรอะไร
อะไรนะจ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 ะ
อะไรอะไรอะไร
อะไรนะ
จูจูสึไค
อะไร
จะจะจะ
เซน กลางอาณาเขตไงจูจูสึไคเซน
อ่า
เออแปลว่าพี่เก่งยอมรับ
ใช่ฮะ อะไรนะฮะ
ว่าเราเป็น
ว่าเราชอบ
ช่วงกลางอาณาเขต
ว่าเราชอบสร้างสร้างสายสิญจน์
ไม่บางทีผมก็แค่อยากอยากลองวิชาบ้างอ่า
ซีรีส์มันจบไปนานแล้วนะ
อะไรนะฮะ
ซีรีส์มันจบไปนานแล้วเพิ่งมาลอง
เดี๋ยวมีตอนพิเศษฮะ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยต้องต้องคีปสิ่งนี้ไว้อยู่
แปลว่าตอนพิเศษคือจะมีการกางอาณาเขตมากกว่านี้
ก็ต้องรอดูครับรอดู
<laughs>
ซึ่งซึ่งเรา
อย่ามาหลอกถามนะ
ไม่ซึ่งน้ำปิงกำลังคิดว่ามันมีเหรอวะ
เออ
มันมีไหมน้ำปิงในบทที่เราอ่านมาคร่าวๆไอ้ที่กาอาณาเขตเนี่ย
เออ
ครับ
ที่เขาบอกว่าเขาลองวิชาเขาอยู่
อ่าเท่าที่อ่านดูก็ เหมือนจะหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่มี
<laughs>
เหมือนจะพูดไม่ได้
ไม่น้ำน้ำไม่น้ำปิงว่าหลักๆมันมัน ไม่ต้องซีรีส์มากหรอกมันก็เป็นที่เขาเองนั่นแหละ
ครับ
เออ
บางทีใช่
ไม่เพราะเพราะอีกเรื่องนึงเขาบอกว่าเวลาเขางองแงเขาต้องงองแงใส่เรา อธิบายดีพี่เก่งงองแงไงเพราะเราไม่ค่อยได้เห็นเพราะบุคลิกเขาจะดูแบบว่า
มือเป็นไร
คูลๆเท่ๆเอาอีกแล้วมือติดอะไรกัน
เออ
มือเป็นไรอ่ะพี่
เก่ง
อ๋อโชว์นาฬิกาครับ
เก่ง
อ่ะไม่งั้นค้างไว้ลูก
โชว์นาฬิกาแก้เขินอีก
เออ อ่ะถ้าพี่อธิบายความงองแงของพี่เก่งเป็นยังไง
งองแงของเขาเหรอครับก็จะเป็น feel แบบว่า ทำอะไรก็จะมีความแบบหันมาหาหันมาวอแวมาแบบว่าบ่นอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าพยายามบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็ผ่านไปอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
ก็เลย ให้กำลังใจเขาตลอดแล้วก็ ดีใจครับที่เขามองเราเป็น safe zone แล้วก็แบบว่า จริงๆไม่คิดว่าเขาจะให้สัมภาษณ์แบบนั้นเพราะว่า
อ่า
พอเราได้ฟังเราก็อืมแปลกๆเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราห่างกันพอดีเราเลยไม่ได้ ไม่ได้แน่ใจว่าเขาจะตอบสัมภาษณ์อะไรเพราะว่าเขาไปทัวร์ในใน part ของเขาไงครับแต่ว่าก็ดีใจที่เขา
แต่เขาบอกว่าเราก็ไปเฝ้าถึงห้องเต้นห้องซ้อมตรงซ้อมเต้นนะ จอยชอบไหมชอบ
ไม่
แม่ฝากถามพี่ติด
ไม่ฟังก่อน
เอาเป็นไงนะทำไมถึงไม่ซ้อมเต้นอ่ะ
ไม่ละทางกลับบ้านเรามันผ่านทางนั้นพอด
เออ
จีริงๆเราต้องไปร้านไอ้ห้องซ้อมเต้นทุกครั้งที่ผ่านเหรอ
มันผ่านบ้านเราบ่อยไงครับเราก็แวะส่งบ้างอะไร
ใกล้กัน
อ่า
บ้าง
ผ่านทุกครั้งตอนที่มีเก่งหรือว่าผ่านทุกครั้งตอนที่
ตอนที่เขามีซ้อมเราก็เลยผ่านบ้านเราเลยผ่านตรงนั้น
เดี๋ยวนะตอนที่เขามีซ้อมเราก็เลยผ่าน
อ่าแล้วเป็นยังไง
แปลว่าตั้งใจผ่านนะ
แป๊บนึงน้ำปิงน้ำปิงต้องเรียบเรียงคำใหม่ลูก
ทุกครั้งที่เขาซ้อมเนี่ยบ้านเรามันจะต้องผ่านตรงนั้นครับ
อ่
อ๋ออาจจะต้อง
แล้วถ้าเขาไม่ซ้อมเราจะไปผ่านตรงไหนอะ
า
เราก็ผ่านตรงอื่นได้
ลูก
เออ
ก็คือตั้งใจจะผ่านนั่นแหละ
<laughs>
เออ
ก็ไปด้วยกันมันก็
ไปด้วยกัน
เอาไปด้วยกันแล้วเหรอ
ไปได้ไกลไงครับ
ไปด้วยกันไปได้ไกลฮะ
อ๋อทางอ๋อทางเดียวกันประหยัดน้ำมันอ่า
ประหยัดน้ำมันไง
อ่าประหยัดน้ำมัน
อ่ะเป็นไงบ้างพอดูเขาเต้นแล้วเป็นไงบ้างอเล็กคิมสำหรับเราในมุมน้ำปิง
เป็นไงเป็นไงครับ
ในมุมของน้ำปิงก็จริงๆอเล็กคิมเขาเต้นดีมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วครับใช่แล้วก็
โอ้ แล้วเก่งฮาริสนะลูก
คือมันมีความ relate อยู่แล้วในในส่วนที่เขาเรียกว่า เขาเป็น main dance ของ Gen สามเหมือนกันดูมันดิ Gen สาม แล้วก็ในคอนเสิร์ตเขมจิรา
อ่ะ
ปลื้มเห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
ใช
โอ้
่
เป็น main dance ใน gen สามแล้วในวงผู้ใหญ่
เดี๋ยว
ใช่ครับ
เขาเป็นได้มาตอนนี้นะวันเนี้ย
ในวงผู้ใหญ่เขาก็ค่อนข้างเป็นแนวหน้าในการเต้นนะครับใช่
อ๋อ
ลายเต้นเขามันจะไม่ค่อยเหมือนคนปกติเท่าไหร่
อืม
คือเรียกได้ว่ามีความโดดเด่น
เออ
อ๋อ
กว่า
เอกลักษณ์
โดดเด่นโดดเด่น
คนอื่นเอกลักษณ์เอออะ
เอกลักษณ์ ไม่ซ้ำใคร
หรือว่าหรือว่าโดดออกมาจากเพื่อนเลย
ความโดด
โดดออกมาจากคนอื่น
เออ
โดดออกมาจากฝูงชน
เออ
คือถ้าเป็นคนที่เต้นทุกคน
คือถ้าไม่ซ้ำจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้
เขาเรียกเขาเรียกว่า charming
อ่
ชามิ
เออจบส
ง
า
วยจบสวย
โอเค
เด็กเพราะว่าเดี๋ยวจะไปไก่แบบนี้ เอ
อ่ะโอเคไหม
อ อ่ะ
อ่ะ
ยังไงวันวันวันรอบเพจจะไปด้วยกันไหม
ชวนเขาย่างชวนเขาไป
ก็รอเขาชวนอยู
อ่าไม่ชวนน้อง
่
อ่ะชวนชวนเรามีเรามีบัตรเรามีบัตรเรามีบัตรเราชวนก็ดิ
ผมพี่มีบัตรไปกับพี่ได้
อ่า
ก็
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวไปรับเลยฮะ
ซึ่งผ่านห้องซ้อมเต้น
เออซ้อมเต้นเสร็จแล้วฮะ
ไม่ทา ทางไปทางไปรอบพรีเมียร์มันอาจจะผ่านบ้านไงครับ
ใช่
อ๋อ
อ่า
อาจจะ
บ้านเธออยู่ไหน บ้านเธออยู่ไหน
อาจจะผ่านบ้าน
บ้านอยู่ไหน
ก็แวะได้แวะได้คนกันเองทางโดยการประห้ยัดน้ำมันนะครับ
แวะได้แวะได
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เติม วันนี้เติมปุ่มครบยังคะเพราะว่าไม่ได้เจอนาน
เติมเติมปุ่งแล้วครับผม
มาอ่ะ อาเกนน้ำปิงกล้องนี้นะครับลูก
ขอบคุณครับ
กล้องนี้นะครับหนึ่งสอง